สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Answer Tarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ วันนี้เราไม่มีอะไรให้คุณเลือกเลยนะครับ เราให้ทุกคนเลือกจาก Time Stamp ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่ดูสดนะครับ เลือกตัวเลขที่ชอบนะครับ หนึ่ง สอง สาม เลือกเลยนะครับ โอเค วันนี้เราจะอัดพี่เด็กพี่อากาศนะครับ ในหัวข้อที่ว่า ปาฏิหาริย์ก่อนวันสงกรานต์ของคุณคืออะไร ปาฏิหาริย์ก่อนวันสงกรานต์ของคุณคืออะไร มาดูกัน สวัสดีครับ ชาวกองที่หนึ่งนะครับ คนที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะครับ Time Stamp เลขหนึ่งนะ โอเค มาดูกันนะครับว่าคนกองแรกนะครับ ปาฏิหาริย์ก่อนวันสงกรานต์ของคุณคืออะไรนะครับ มาดูกันนะ Nine Pentacle นะครับ โอ้ ปาฏิหาริย์ด้านความรักของคุณนะครับ ก่อนวันสงกรานต์นะ The Lover นะครับ เก้าดาบ Nine of Cups นะครับ ถ้าเกิดคุณปรารถนารอคอยการติดต่อจากใครสักคนหนึ่งในช่วงสงกรานต์นี้คุณจะได้รับการติดต่อจากคนคนนั้นนะครับ คนที่คุณทำให้คุณเครียดเก้าดาบ คนที่คุณทำให้คุณเครียดโดยเฉพาะเรื่องของความรักหรือเรื่องของการเงินมีสองอย่างนะครับ คนกองนี้ถ้าคุณเครียดในเรื่องของความรักก็จะมีข่าวดี ถ้าคุณเครียดในเรื่องของการเงินก็จะมีคนช่วยเหลือนำพาให้หลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่าง เป็นการติดต่อที่ดี และแล้วพอมันติดพอมันติดต่อเข้ามาแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือการเงิน มันจะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ มาดูต่อนะ คนกองที่หนึ่งนะครับ มีอะไรอีกไหม ปาฏิหาริย์ก่อนวันสงกรานต์ของคนกองที่หนึ่งโอเค ถ้าคุณลงทุนหรือทำอะไรสิ่งใดไว้ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ การลงทุนหรือการได้ทำสิ่งนั้นไปแล้ว มันกำลังจะได้รับการเก็บเกี่ยว ได้รับผลงอกเงยจากสิ่งที่คุณทำมานะครับเจ็ดเหรียญกับ Nine of Pentacles เนอะ The Lover กับเก้าถ้วยนะครับ คุณจะมีเสน่ห์มากขึ้นเก้าถ้วยจะมีคนมารักมาชอบคุณในสิ่งที่คุณเป็นบางอย่าง และมาทำให้คุณพราวมีเสน่ห์มาก มีชื่อเสียงมากขึ้น เป็นคนที่รักของคนหมู่มากมากขึ้นนะครับ The Lover กับเก้าถ้วย โอเค ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยนะครับ ตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือคนใกล้ตัวคุณบางอย่าง สิ่งเหล่านั้นจะนำพาไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น มันจะเป็นการปลดล็อกบางอย่างให้ความเครียดของคุณหายไปนะครับ ขอ Nine of Pentacles หน่อยฮะ Nine of Pentacles กับ Queen of Cups นะครับ กดอีกทีคนกองนี้นะครับ ปาฏิหาริย์จริงๆ Queen of Cups กับกับ Knight of Cups เนี่ยมันแปลว่า มันจะมีสิ่งที่คุณปรารถนา ไม่ว่าคุณอยากให้ใครเข้ามาในชีวิต อยากให้สิ่งใดเข้ามาในชีวิตสิ่งนั้นจะเข้ามาอย่างปาฏิหาริย์นะครับ คนกองนี้นะพอขึ้น Nine of Cups กับ The Empress The Nine of Cups กับ Queen of Cups เนี่ยคุณดูนะมีคนให้ถ้วยและมีคนได้ถ้วยอย่างเต็มหัวใจได้รับความสุขอย่างล้นหัวใจได้สมปรารถนามันคือคุณชาวกองที่หนึ่งนะครับขอให้แปดไม้หน่อย เนี่ยเห็นไหม เรามองว่าคนกองนี้นะครับถ้าคุณปรารถนาการกลับมาของใครสักคนหนึ่งในการได้รับโอกาสจากสิ่งบางสิ่งที่คุณไม่คิดว่าจะได้แล้วคุณจะได้นะครับดังนั้นปาฏิหาริย์ของคุณในวันสงกรานต์เนี่ย เกิดขึ้นจริงๆเกิดขึ้นตามหน้าไพ่ทุกใบนะครับอ่ะมาดูอีกสองใบสุดท้ายครับ อ่าสงกรานต์นี้นะครับมันจะเป็นการจบความเสียใจของคุณเดทการจบสามดาบความทุกข์ใจสงกรานต์นี้จะเป็นการจบความทุกข์ใจของชาวกองที่หนึ่งครับสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบการอ่านไพ่ของผมนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks นะครับเป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับชาวกองที่สองนะครับหรือคนที่เลือก เลขที่สองนะครับหรือ time stamp ที่สองนะครับมาดูกันว่าปาฏิหาริย์ก่อนวันสงกรานต์ของชาวกองที่สองคืออะไรครับมาดูกันนะ สี่ไม้ครับความสำเร็จด้านการงานนะครับการสำเร็จด้านการงานที่อยู่อาศัยบ้านช่องอเคหสถานการกู้ยืมต่างๆที่เกี่ยวกับอสังหานะครับความมั่นคงของการเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานจะดีขึ้นนะครับสี่ไม้ใบแรกเลยนะครับ King of Swords นะ Devil นะครับ Knight of Swords หก เก้าไม้อะไรที่คุณลังเลว่าคุณจะได้หรือไม่ได้คุณจะได้นะครับเก้าไม้ใบนี้นะเนี่ยมันได้มันไม่ได้จากการปฏิหารทุกอย่างนะครับมันจะมีมันจะได้จากความพยายามของคุณที่ผ่านมาไม่ว่ากองนี้นะครับคุณเคยพยายามทำบางสิ่งที่พัวพันทำมานานและเมื่อไหร่จะสำเร็จเมื่อไหร่จะสำเร็จสงกรานต์เนี่ยแหละครับสิ่งที่คุณพยายามมาทั้งหมดจะประสบความสำเร็จเราไม่รู้คุณพยายามอะไรมานะครับแต่สิ่งที่คุณพยายามด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณที่ผ่านมาตลอดพอถึงช่วงสงกรานต์นี้มันจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะสำเร็จในสิ่งนั้นนะครับเห็นไหมสามถ้วยกับไพ่สี่ไม้นะครับการเฉลิมฉลองกับบุคคลในครอบครัวอย่างน้อยนะครับสิ่งหนึ่งที่ไพ่ขึ้นชัดที่สุดเลยในสงกรานต์นี้คนกองนี้นะครับโอกาสในการเฉลิมฉลองกับคนที่คุณรักคนในครอบครัวหรือเพื่อนหรือคนรู้จักของคุณจะเป็นสิ่งที่เติมเต็มพลังงานบวกๆให้คุณได้เลยนะครับสามถ้วยกับสี่ไม้นะไพ่ของการเฉลิมฉลองขึ้นชนกันนะครับ สองถ้วยเอากดอีกที นะ King of Swords กับสองถ้วยนะครับการปรารถนาเรื่องคนรักหรือสิ่งที่คุณตั้งใจทำตั้งใจรักมันจะดีขึ้นอย่างปาฏิหาริย์นะครับตั้งใจทำตั้งใจรักไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันจะดีขึ้นอย่างปาฏิหาริย์นะครับ <coughs> ขอ Devil หน่อยฮะ โอ้โห Devil กับ Queen of Cup นะ โอ้โหถึงขั้นต้องเตือนเลยนะครับคนกองนี้นะ Queen of Cup กับ The Devil เนี่ยสิ่งที่คุณปรารถนาเมื่อคุณได้มันแล้วอย่าลุ่มหลงพัวพันกับมันมากนะครับเพราะคุณมีเกณฑ์จะรักและชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปาฏิหาริย์ของคุณในช่วงวันสงกรานต์มากๆเลยนะครับ Queen of Cup กับ The Devil เนี่ยนะครับปาฏิหาริย์ของคุณมันจะพัวพันคุณคุณทำให้คุณรู้สึกลุ่มหลงบางอย่างดังนั้นเตือนก่อนนะครับไม่ว่าคุณจะเจอปาฏิหาริย์ความสุขใดๆก็แล้วแต่อยู่ในความพอดีนะครับอย่าไปลุ่มหลงกับมันมากอย่าไปรู้สึกกับมันมากจนเกินไปเพราะว่าทุกอย่างมีสองสองคมดาบมีสองคมมีทั้งดีและไม่ดีดังนั้นอย่าลุ่มหลงไปทางฝักเดียวระวังอีกฝักหนึ่งจะกลับมาแทงคุณด้วยนะครับดังนั้นคนกองนี้นะครับเตือนเลยความสุขความปาฏิหาริย์ของคุณจะเกิดขึ้นแบบคุณจะลุ่มหลงกับมันด้วยดังนั้นระมัดระวังตัวด้วยนะครับอย่ามุมเมาอย่าดื่มแอลกอฮอล์เยอะนะคนกองนี้นะครับ เก้าถ้วยกับ Nine of Swords เนอะ มันจะมีคนเข้าหาคุณจนคุณจะต้องเหนื่อยมากๆนะครับคุณอาจมีโอกาสได้วุ่นวายกับคนหลายๆคนหรือมีคนมาให้คุณเลือกเป็นเรื่องของความรักเป็นเรื่องของคนหรือโอกาสบางอย่างทำให้คุณรู้สึกสับสนและรู้สึกเหนื่อยในการตัดสินใจแต่ไม่ว่าทางใดนะครับ The Moon กับเก้าไม้เนี่ยถึงคุณจะไม่รู้จะซ้ายจะขวาดีจะเอาทางนี้เอาคนนี้เอาคนนั้นเอาสิ่งนี้หรือเอาสิ่งนู้นดีสุดท้ายคุณจะเลือกถูกทางนะครับขอคำแนะนำหน่อยว่าทำยังไงให้คนกองนี้เลือกสิ่งดีๆได้ถูกทางนะครับ มาดูหน่อยนะ สองใบสุดท้ายนะครับสิ่งดีๆที่คุณจะเลือกได้ถูกทางต้องเลือกจากอะไรนะครับไพ่บอกว่า โอเค Six of Cups กับสิบถ้วยเนาะ ให้คนในครอบครัวเป็นคนตัดสินใจด้วยให้คนพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องของคุณเป็นคนช่วยในการตัดสินใจหกถ้วยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรักเก่าอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้นะถ้ามีคนรักเก่าเข้ามาในชีวิตของคุณตามหน้าไพ่นะครับเลือกคนที่ครอบครัวคุณชอบ เลือกคนที่ครอบครัวคุณโอเคเลือกคนที่คนรอบตัวคุณหรือคนใกล้ตัวคุณรักด้วยและจะมีความสุขไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นเรื่องการงานการเงินก็ให้คนในครอบครัวญาติผู้ใหญ่ของคุณช่วยเหลือคุณถามว่าถามเขาว่าสิ่งที่คุณจะทำนี้สิ่งที่คุณจะเลือกนี้มันจะดีกับหนูไหมมันจะดีกับผมไหมอะไรแบบนี้นะครับให้ผู้ใหญ่ นะครับ ช่วยเหลือคุณในการแนะนำความสำเร็จของคุณในทุกเรื่องนะครับกราบไปขอพรผู้ใหญ่นะครับแล้วจะดีตามหน้าไพ่นะโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่บุพการีนะครับในช่วงสงกรานต์นี้แล้วคนกองที่สองจะปังปังปุริเย่ครับผม สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของเราสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับชาวกองสุดท้ายนะครับหรือคนที่เลือก Time Stamp หมายเลขสามนะครับมาดูกันว่า ปาฏิหาริย์นะครับปาฏิหาริย์ มาดูกันว่าปาฏิหาริย์ก่อนวันสงกรานต์ของชาวกองนี้คืออะไรนะครับมาดูกันนะชาวกองที่สามครับปาฏิหาริย์ก่อนวันสงกรานต์ของคุณ The Hierophant นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรนะการทำบุญเข้าวัดเป็นการประทานพรของคุณใบแรกคือ The Hierophant นะครับการเข้าวัดทำบุญอะไรก็แล้วแต่ในช่วงสงกรานต์จะเป็นปาฏิหาริย์ของคุณในจุดนั้นคุณต้องทำสิ่งนี้ก่อนแล้วนะครับคนกองนี้เนี่ยสี่ไม้ ปาฏิหาริย์ความสำเร็จจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับปาฏิหาริย์ความสำเร็จจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ The Hierophant นะครับกับสี่ไม้ในสิ่งที่คุณรอคอยบางอย่างนะครับการเจรจาการรอคอย The Magician เกินคาดหมายโอ้ยไพ่ดีมากเกินคาดหมายเกินคาดฝันนะครับสิ่งที่คุณปรารถนาเอาไว้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินติดขัดขัดนะครับหรือบรรทัดผูกพันบางอย่างที่มีการติดขัดขัดอยู่มันจะโฟมากขึ้นมันจะเดินทางเข้าไปในชีวิตที่ดีมากขึ้นเป็นการก้าว step ในชีวิตไปอีกขั้นหนึ่งที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคนกองนี้คุณเป็นคนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นคุณจะห่างวัดห่างวาไม่ได้คนกองนี้เข้าวัดเข้าวาแล้วจะดีกับคุณไม่ว่าเรื่องใดก็แล้วแต่นะครับเข้าวัดถือถือทรายไปก่อเจดีย์ทรายเพื่อเอาทรายสร้างวัด ทิ้งไว้ในวัดแล้วจะดีคนกองนี้นะครับหรือคนกองนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับได้อาบน้ำพระประธานล้างศีรษะพระล้างหน้าพระในบ้านหรือพระ ที่อยู่ที่บ้านเกิดคุณแล้วจะดีมากๆนะครับคนกองนี้เป็นกองเดียวที่เรารู้สึกชัดมากนะ The Hierophant กับ King of Swords นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยประทานพรให้กับคุณอยู่คอยชี้นำให้กับคุณอยู่ดังนั้นนะครับสิ่งที่พูดได้กับคนกองนี้ปาฏิหาริย์ของคุณคือจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดังนั้นอาบน้ำพระประธานที่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นพระอรหันต์คือพ่อกับแม่หรือจะเป็นพระพุทธรูปในบ้านแล้วจะดีมากๆนะครับเนี่ยพอมาพูดพ่อกับแม่นะสิบไม้กับสี่ถ้วยขึ้นเลยเอ้ยสิบไม้ สี่ไม้กับสิบถ้วยขึ้นนะครับความสำเร็จของคุณอยู่ใต้เท้าบิดามารดาของคุณด้วยนะครับดังนั้นคนกองนี้นะครับถ้าอาบน้ำล้างเท้าบิดามารดานะครับล้างพระในบ้านแล้วจะดีมากๆปังสุดๆนะครับ สามไม้กับสองไม้คุณดูดิอะไรที่คุณรอคอยมันจะมีการติดต่อบางอย่างและเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งติดต่อที่คุณได้รับประโยชน์บางอย่างด้วยขอดู Magician หน่อยว่าประโยชน์นั้นคืออะไร เนี่ยอะไรที่คุณรอคอยเห็นไหมหกดาบรอคอยมานานแสนนานเนี่ยในช่วงสงกรานต์เนี้ยไอ้สิ่งสิ่งนั้นน่ะมันจะแบบปาฏิหาริย์น่ะเกิดขึ้นอย่างปาฏิหาริย์จริงๆไม่ว่าคุณรอคอยอะไรนะครับ สี่ สี่เหรียญกับไพ่สองถ้วยโดยเฉพาะอ้าวกดอีกทีโดยเฉพาะเรื่องของความรักนะครับเห็นไหมสองถ้วยขึ้นดังนั้นถ้าคุณพัวพันในเรื่องของความรักหรือสิ่งที่ชอบบางอย่างหรือคุณลงทุนกับสิ่งที่ชอบไปแล้วยังไม่ได้ประโยชน์จากมันในช่วงสงกรานต์นี้เป็นช่วงที่มันจะดีมากๆ perfect มากๆเราอ่านไพ่สามกองไพ่ดีทุกกองดังนั้นปีใหม่ไทยมันคือปีใหม่ของคนไทยจริงๆดังนั้นมันดีกับทุกคนนะครับขออีกสองใบ เนี่ย Nine of Swords กับเก้าไม้อะไรที่คุณเหนื่อยและลังเลกับมันน่ะมันจะเกิดปาฏิหาริย์กับสิ่งนี้อะไรที่คุณเหนื่อยพยายามกับมันมาแล้วไม่คิดว่ามันจะได้ประโยชน์อะไรแล้วมันจะสำเร็จบางอย่างนะครับคนกองที่สามโอเคสำหรับใครนะครับที่ชอบการอ่านไพ่ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ